สวัสดีค่ะ พบกับหมอเคสนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ KKC ของขวัญคลินิกนะคะ สาขา DM Quartier นะคะ ชั้น 4 ติดกับ bridge ที่จะไป Quartier Cine Art วันนี้มาทำอะไร วันนี้หลังจากประชุมแล้วก็คือเทศกาลมันเยอะไง วันหยุดก็เยอะอะไรก็เยอะใช่ไหมอยู่แต่บ้านก็เลยรู้สึกว่าหน้าบวม แล้วก็แบบรู้สึกมันบวมน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กินด้วยไงประเด็น ก็เลยทำให้รู้สึกว่าหน้าบานนิดนึงดูหน้าไม่ค่อยเท่ากัน วันนี้ก็เลยจะมาทำตัว Focus Ultrasound ที่ชื่อว่า Ulthera นะคะ ซึ่ง Ulthera เนี่ยก็เป็นเครื่องยกกระชับที่ค่อนข้างจะ famous หรือว่าได้รับความนิยมเยอะมากมายนะคะ มันก็มาตั้งแต่ว่าThermage Ulthera HIFU HIFU SMAS นะคะ แล้วก็ Intra Ulthera ทุกสิ่งทุกอย่าง RO RF ต่างกันยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปอธิบาย ค่อยๆอธิบายกันณจุดนี้และเดี๋ยวหมอจะลองทำด้วยว่า Ulthera ทั้งหน้าเจ็บหรือไม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆว่ายิงยังไงอะไรยังไงสดๆว่าถ้ามันเจ็บเนี่ยนะดิฉันร้องเจี๊ยกแน่นอนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าค่ะไป จะทำการนวดยาชา 20 นาที ในระหว่างนี้หมอก็จะอธิบายให้ฟังว่า Thermage Ulthera แล้วก็ HIFU ต่างกันยังไงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหลักการมันเนี่ยเป็นหลักการเดียวกัน เอาอะไรก็ได้ ส่งพลังงานให้เกิดความร้อนหรือเกิดแผลใต้ผิวในชั้นที่เรียกว่าชั้น SMAS นะคะ ชั้น SMAS เนี่ยมันก็จะอยู่ในชั้นที่ลึกลงไปกว่าชั้นผิวหนังนะคะ ถ้าสมมุติว่าชั้นนี้มันยืดหยุ่นหรือมันกระชับเนี่ย มันทำให้หน้าเนี่ยหดกระชับแล้วก็วีเรียว แล้วก็ไม่มีเกิดการหย่อนคล้อยหรือว่า sagging นะคะ มันก็จะต้องส่งพลังงานบางอย่างเข้าไปทำให้ผิวหนังด้านล่างเนี่ยได้รับการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นความร้อน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่หลายๆอย่าง ถ้าเป็น Thermage เนี่ยมันก็จะใช้พลังงานของ RF หรือว่าพลังงานคลื่นวิทยุ ถามว่าคลื่นวิทยุมันไปทำความร้อนได้ยังไง คือคลื่นวิทยุมีคลื่นในบางความยาวคลื่นที่สามารถgenerate ให้เกิดความร้อนแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็กระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อได้นะคะ ซึ่ง Thermage เนี่ยก็จะใช้คลื่น RF HIFU ก็แยกย่อมาจาก High Intense Focus U Ultrasound นะคะ ก็เป็นชนิดหนึ่งของ Focus Ultrasound HIFU แล้วก็ Ulthera เนี่ยจากชื่อเลย Ulthera ก็คือ Ultrasound นะคะ ก็จะเป็นแบบการใช้คลื่น Ultrasound จริงๆมันเป็นเทคโนโลยีเดียวกัน แต่ลงเข้าสู่ผิวชั้นลึกกว่า Ulthera ดีกว่าชาวบ้านเครื่องต่างๆยังไง เพราะว่ามันดีกว่าตรงที่ว่าหน้าจอเนี่ยมันแสดงผลว่าคลื่น Ultrasound หรือ Focus Ultrasound เนี่ยลงไปถึงชั้นไหนแล้ว เพื่อความแม่นยำว่าเราไม่ลงตื้นไปแล้วเราไม่ลงลึกไป ฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดการกระตุ้นในชั้น SMAS เป๊ะๆซึ่งอันเนี้ยมันก็จะดีกว่าชาวบ้านเขาในจุดๆนี้ เพราะว่ามันเป็นอัลตราซาวด์ก็มันก็จะคล้ายๆไอ้อัลตราซาวด์ไอ้เนี่ยจ้ะอัลตราซาวด์ดูลูกอะเราก็จะเห็นในความใน depth หรือในความลึกตรงนั้นให้มันแม่นยำ โอ๊ยบาย เจ็บน้อยกว่าฉีดโบท็อกซ์ 90% อะง่ายๆ คือข้อดีคือมันแบบมันเรียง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 ในหนึ่งตืดมันเนี่ยได้เป็น10ช็อตนะคือเต็ม10ให้ประมาณ2ค่ะ ความเจ็บจริงๆทั่วหน้าเลยไม่มีตรงไหนเจ็บแบบ ไม่มีตรงไหนที่รู้สึกว่านี่เรียกว่าเจ็บอะ